อันนะครับ อันนี้เครื่องปรุงของปี้หนานเนอะ มีหอมขาวนะครับ แล้วก็หอมแดง ปี้หนานจะตำ แล้วเดี๋ยวปี้หนานจะเตียวน้ำฮะ น้ำกะปิเข้าใส่ตวยครับ นี่ปี้หนานตำใส่หม้อไว้ก่อน ครับ ปี้หนานตั้งหม้อไว้หั้นละ ฮ้อนละ มาเดี๋ยวนี้น้ำอันเจี๋ยวปี้หนานก็เดือดได้ตี้ละ ปี้หนานจะเอาปังเข้าใส่นะครับนี่ เอาไปนี่ครับ ใส่ไป ปี้หนานเอามะเขือส้มใส่ลงไปก่อน ใส่มะเขือส้มลงไปสักกำนะครับ โอ้ จับดีสุดแดง สวัสดีงามๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้อง FC ช่องขี้โม้เมืองเหนือ ปี้หนานกู้คนกู้ท่านนะครับ มาปะกับปี้หนานเดชขี้โม้เมืองเหนือนะครับ ในช่วงแลงนี้กิ๋นหยัง ปี้หนานก็มีเมนูจะเสนอนะครับ เมนูง่ายๆ บ้านๆ นะครับ วันนี้นะครับ นี่มาดูวัตถุดิบของปี้หนาน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักปั๋งนะครับเนอะ คนเมืองเปิ้นว่าผักปั๋งนะครับ คนไทยเปิ้นว่าผักหยังบ่ฮู้เนอะ นี่ปี้หนานก็บ่ฮู้จักเลย อันนี้ปี้หนานจะ คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าเจี๋ยวเนาะ เอามาเจี๋ยวใส่จิ้นส้มนะครับ นี่ ใส่จิ้นส้มนะครับ แล้วก็อันเครื่องเจี๋ยวปี้หนาน ก่อนที่จะไปดูนะ ปี้หนานเข้ามาแล้วปี้หนานก็ขอฝากนะครับเนอะ ขอฝากจ้วยกั๋นกดติดตาม กดซับสไครบ์จ้วยปี้หนานกำนะครับเนอะ แล้วก็มีหยังขอกดจ้วยปี้หนานกำ แล้วก็ปี้หนานก็ขอฝากช่องในเพจเฟซบุ๊กนะครับ ขี้โม้เมืองเหนือไว้ตวยนะครับเนอะ แล้วก็ช่องในติ๊กต็อกขี้โม้เมืองเหนือตวยนะครับเนอะ ขอจ้วยกั๋นติดตาม จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์จ้วยปี้หนานกำนะครับเนอะ แหมหลายไป ไปผ่อกั๋น เดี๋ยวปี้หนานจะเจี๋ยวผักหื้อผ่อนะครับ อันนี้เครื่องปรุงของปี้หนานเนอะ มีหอมขาวนะครับ แล้วก็หอมแดง ปี้หนานจะตำ แล้วเดี๋ยวปี้หนานจะเตียวน้ำฮะ น้ำกะปิเข้าใส่ตวย นี่ปี้หนานตำใส่หม้อไว้ก่อน ครับ ปี้หนานตั้งหม้อไว้หั้นละ ฮ้อนละ ตำปุ้นตำเพเนี่ยนะครับเนอะ มกมันแตกนี่มันได้ครับ เอาละนี่ ปี้หนานเอา นี่ครับ กิ๋นง่ายๆ เนอะครับเนอะ วันนี้ ฮ้อนๆ ใส่ไปเลย กิ๋นเมืองๆ ครับ กิ๋นง่ายๆ เดี๋ยวก่อน ปี้หนานจะปรุงน้ำก่อนนะครับเนอะ กะปิให้หน่อยหนึ่งนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็แฮะให้หน่อยนะครับ นะครับเด้อ นี่ครับ มาเตียวนี่ เดี๋ยวเขาแจ้งหรอกนะ ครับ หอมสดๆ แล้วเนี่ย แต่ก็เอาเลย นี่ปี้แหนนเอานี่ละ จิ้นส้มใส่ไว้ก่อน จิ้นส้มมาเลย ใส่ไปเลย เอากึ่งเอาแก๋งนี่นะครับเนอะ ครับ ใส่จิ้นส้มลงไป ครับ ปล่อยให้มันเดือดสักหน่อย แล้วเอาผักใส่ นะครับเนอะ อันเนี้ยคนไทยเปิ้น อันคนเมืองเปิ้นฮ้องว่าเจี๋ยวผักปั๋งนะครับ แต่ภาษาไทยนี่ ภาษากลางนี่ปี้แหนนบ่ฮู้เนอะ ผักปั๋งเนี่ย ถ้าใผฮู้จ้วยคอมเมนต์ จ้วยมาตั๊กมาไก บอกหื้อปี้แหนนตวยนะครับเนอะ มาอู้มาจ๋ากั๋นตวยครับ มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำ เดี๋ยวนี้น้ำอันเจี๋ยวปี้แหนนก็เดือดได้ตี้ละ ปี้แหนนก็เอาผักปั๋งเข้าใส่นะครับ ใส่ไปนี่ครับ ใส่ไป ถ้าคนใดมักส้มแต๊ๆ ก็เอามะนาวมาบีบใส่ตวยนะครับเนอะ อันนี้ปี้แหนนจะใส่แค่มะเขือส้มนะ โคเลหื้อมันเข้ากั๋นหน่อย แล้วจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับเนอะ เอา ปรุงไปเลยครับ ผงชูรส 1 ช้อน รสดี 1 ช้อนนะครับ มันเจียวมันใส่เตื้อ มันจะเค็มน้ำแฮะละครับ ปล่อยให้มันเดือดอีกคำ จะเอามะเขือส้มใส่นะครับ เอาครับ มาเดี๋ยวนี้ผักปี้แหนนก็จะสุกแล้วนะครับ แล้วปี้แหนนเอามะเขือส้มใส่ลงไป เอามะเขือส้มลงไปสักกำนะครับ ก็จะปิดละ แล้วครับ มาเดี๋ยวนี้ ของปี้หนานนั้น เจี๋ยวผักปั๋งปี้หนานสุกแล้วเนอะ เดี๋ยวนี้ปี้หนานจิมแล้วมันบ่ค่อยส้ม ปี้หนานจะเอามะนาวเข้าใส่หน่อยครับ บีบมะนาวใส่ครับ บีบมะนาวเข้าใส่สักสองขีด เอาเนอะ เอาเนอะ เอาละเนอะ นะครับเนอะ แลงนี้กึ๊ดหยังบ่ออก บอกหยังบ่ถูก เรื่องกับข้าวปี้หนานขอเสนอ เจี๋ยวผักปั๋งครับ เอาละ สุกแล้ว เป็นที่เรียบร้อย ซดน้ำก่อน เอาละเนอะ เอาละเนอะ ไป เอาละ เอาแล้ว เนี่ย จิ้มสักหน่อย มันฮ้อนอี้นี่จิ้มได้นะ ลวกปากลวกคอเลยเนี่ย จิ้นส้ม จิ้มจิ้นส้ม จิ้มแหนมมันก็ตะก้อง โอ้ จับดีสุดแต่ มันนึก ผักมันก็นวลดีนะ บ่เป่าบ่ได้ก่ะ ถ้าเป่านี่ลวกปากหัวเนาะ <laughs> เอาอย่างทาโร่อะ เอามันลวกปากนะ
เป๋นไงปี้หนาน บรรยายรสชาติออกมา หื้อท่านผู้ชมได้ฮู้เหรอ
กำเดียวก่อนก่ะ ฮะ ก็แหมกำ
อ๋อ แหมกำเนาะ
มันลำเลย
เป๋นตี้ลำนะปี้หนานเนาะ
อี้ก่ะ ลำแต๊ๆ ปี้หนานขอบอกนะครับเนอะ เจี๋ยวผักปั๋งของคนเมืองนะครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะครับเนอะ คนบ่มักหื้อเปิ้นมากิ๋นก็ตึงว่าบ่ลำนะครับเนอะ อันสำหรับคลิปนี้ ปี้หนานก็ขอจบไปตี้อี้ก่อนนะครับเนอะ และปี้หนานก็ขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือนะครับ ขอป้อแม่ปี้น้องจ้วยกั๋นสนับสนุน กดติดตาม กดซับสไครบ์ จ้วยปี้หนานตวยนะครับ แล้วก็ขอฝากช่องเฟซบุ๊กนะครับเนอะ ขี้โม้เมืองเหนือ แล้วก็ช่องติ๊กต็อกขี้โม้เมืองเหนือตวยนะครับเนอะ เข้าไปจ้วยติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะครับ มีหยังก็คอมเมนต์มาอู้กั๋นตวย แล้วก็ปี้หนานก็ขอฝากคลิปเก่าๆ ไว้ตวยนะครับเนอะ หื้อได้ขอจ้วยผ่อจ้วยปี้หนานกำนะครับ สนับสนุน จ้วยกั๋นเปิดก๋านมองหันหื้อมันไปไก๋ๆ นะครับเนอะ สำหรับวันนี้ปี้หนานลาไปก่อนนะครับเนอะ สวัสดีครับ แล้วปะกั๋นคลิปใหม่ครับผม